มันไหวไหมเนี่ยกล้อง เออ
เดี๋ยววางรถหน่อย
เออเขาให้
รู้เปล่า
ฮะ
หลายวันก่อนตอนเราดูคลิป ในห้องคอมนะ
ดู
เราเจอคลิปเองด้วยนะ
เออ
คลิป AI นั่นน่ะที่ของเปียสักอย่างนี่แหละ
เออ เออนี่อัดอยู่นะมันไม่รู้มันขึ้นป่าตอนนี้ เนี่ยขึ้นแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อัดไงกูไอ้อัดไปซึ่งเอาฉากนี้มาฉากทรงชาติไทย
อัดอะไรก่อน
ไม่รู้อัดอะไรดี
ไหนอัดหน้าอีกดิ
คิดไม่ออกไม่ต้องหัน เดี๋ยวนะหาหันก่อน ไม่ได้ ผมใช้รุ่นกล้องอะไรวะ รุ่นเนี้ย
ไหนดูหน่อยดิ
รุ่นนี้
โอเคอ่านไม่ออกครับผมอ่านอังกฤษไม่ออก
<laughs> อ่านไม่ออกหรอก
เอาไงพูดกันแปลไทย
ใช่ ผมพูดว่าอะไรดีวะ ผมไม่สนใจสตรีมเกมหรอก
เองจะพูดว่าอะไร เพราะว่าพูดเองทำอะไร
เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ย
เองก็พูดว่าพาเราไปไหนบ้างไงปกติหรือว่า งั้น <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะว่าผม
เอาง่ายคือบอกว่าเฮ้ยไงก็ดูปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษมากหลังคาแค่ป้องกันฝนตกกันแดดนิดหน่อย
เออ
แต่แค่ไม่ได้การทางที่พระอาทิตย์ตกนี่แหละ
เออ
ร้อนแรงมาก
เออ ถ่ายร้านไปด้วยดีกว่า
ก็ไปถามเขาเด็ก
<laughs> ไม่ถ่ายหน้าสู้กันไปแล้วจี <laughs> โดนหน้าไปแล้ว เออมีหลายฉากที่ผมโดนอีกมีหลายฉาก ผมเอามาเยอะเกิน มีหลายฉากเกิน ใช่ เนี่ยหายหมดเลย นี่โรงเรียนเรานี่ ทำไมผมพูดน้อยผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะเพราะว่า ยังไงดีวะ คิดไม่ออกอ่ะ ผมเป็นเด็กพิเศษไม่ค่อยรู้เรื่องมากอันนี้โรงเรียนเราให้ดูฉากกันนะ บทพูดไม่มีเลย พูดอยู่ไหนวะ กูหาย เดี๋ยว ไม่อากูอยู่นี่ ใช่กูอยู่ไหนวะ กูอยู่ไหน ไม่กูถ้าได้อัดเลยยังจะถามไงไปถ่ายตรงไหน
อะไรนะ
อัด
ถ่ายอะไรนะ
อัดนะอัดที่โรงเรียนเออ
อ๋อจะถ่ายวันปัดชิมเหรอ
นี่อัดอยู่นะไม่ได้เลิกอัดที เวลายังจับอยู่
คิมถ่ายเราไหม
ไม่ได้พูดเลยอ่ะส่วนใหญ่ถ่ายฉาก
แล้วนั่นถ่ายอยู่ยัง
ถ่ายอยู่
เอาไปลงวันปัดชิมเหรอ
เออ หากูอยู่นี่กูไม่อยู่แล้ว
หาครูอะไร
กูนั่นไงเส้นสาม
กัญญาภาคเหรอ อยู่ครูทัศนี
กูทัศนี
ไม่มีไม่ดูเหรอมีไหม ถ้าไม่มีก็อยู่บนห้อง ไปยังบนห้อง
ไปเลยก็ไม่มีเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เข้าไปไหน
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
อยู่ในห้องติวมาก
เออใช่ได้ตรงอยู่ห้อง
ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
โทรศัพท์ใครอะคิม
โทรศัพท์ผม
โทรศัพท์คิม
เนอะ
ไป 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 คิมไปถ่ายเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
อืม
กลุ่มนั้นอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยว คิมเป็นสภาด้วยเหรอ
ไม่ เปิดแล้ว
มันอย่าออเดอร์กินยาไม่ค่อยอยู่ขวด
แล้ว
ถ้ามันผมควรที่
ไม่มีแล้ว
นู้ถ่ายพวกนู้หน่อย
เออ
ถ่ายพวกนั้นหน่อย ถ่ายคลิปเหรอ
โดนหายไปแล้วเรียบร้อย
คิมถ่ายคลิปลงเพจโรงเรียนกูไปเข้าห้องเลย
อุ้ยเย้อุ้ยตามโอเบีย
ขอหน่อยขอหลอกอันนี้หน่อย มึงกูบอกขอหลอกอันนี้หน่อย ที่หอยทำมานั่นบอกเขาเนี่ยนะ
ยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปส่งให้มั้งเหรอ
อัดแล้ว อัดแล้วนะพูดจริงอัดจริงแล้ว
เออฮะ
โชว์อะไรดีวะอันนี้ดีกว่า กูก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วคิดไม่ออกหรอก นี่โซให้ดูดีกว่า ไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าโรงเรียนมันดังอยู่
ใช่
คนอื่นมันดังไงไม่รู้มันได้ยินไหม เปิดเสียงสุดดีกว่า200เวอร์เกินเดี๋ยวดังปุ้งไปเลย นี่ ช่องดูทูบคนอื่นนะเอามา ใช่ ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เอามาแบบเยอะเอามาเบล มัมมัมมี่อ่ะ
ผมจะนั่งสักหน่อย
เออ
อืม
เออ
ขอบคุณ
จริงนะพวกจริงอ่านเรื่องอ่ะ
ไม่เป็นไร แล้วที่อันเนี้ยไปให้ใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้
พอดีเป๊ะเป๊ะ คอนเทนต์แบบพูดน้อยมาก ส่วนใหญ่คอนเทนต์พูดน้อย
อืม
ไม่มีการพูดเยอะเลย พูดน้อยสุดสด ใครดูคลิปนี้น่าจะ <laughs> พี่ทำไมพูดน้อยจัง ประมาณนั้น
นี่
บอกชื่อดีไหมวะ
บอกแล้วมันเป็น
<laughs> ชื่อปิ๊กว่ะง่ายสุดไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว
อืม อืม บิซูบิซู เกกูเกกู
ฉากคิดไม่ออกเอาฉากประเทศไทยออกฉากธงชาติไทย
เออ
ฉากคิดไม่ออกถ่ายพี่มันว่ะ
เอามาลอง
ลีโอเรียนอยู่
มันไม่ฝากถ่ายรูปหน่อย
ฮะ
มันไม่ฝากถ่ายรูปนะกล้อง
ถ่ายทำไมล่ะ
ถ่ายส่งให้มั่ง
เพราะว่ามีแค่แบบกล้องเอาแบบใหญ่ได้นะพี่ใหญ่แบบใหญ่ได้แค่สูงสุดเท่านี้แล้ว
เออไม่เป็นไรเอาใหญ่ๆเลย
ได้แค่นี้สูงสุดแล้ว
น่าจะใจยังไงนะ
ฮะ
ใจยังไงนะ
ไม่นี่มันอาจถ่ายไม่ได้มันอาจอยู่
อ๋อ อืมหน้านี่หน้าดำปีเลยตอนเนี้ย
มันเกิน5 นาทีไปแล้วมัน10 นาทีแล้ว
อืม อืมอืม
อ่า
<laughs> อืม เอาดิ
เนี่ยย่อส่วนไป
เอ็กซี่ขยี้
เล็กเกิน
ทำไมอะครีม
อัดอยู่ บางครั้งมันบังหน้ามั่งเนี่ย อะไร ยังถ่ายตัวเองอยู่ สอง
โทรหากิ๊ก <laughs> เดี๋ยวแม่ผมเอาโทรศัพท์มาให้
ผมบอกชื่อคนดูดีกว่า ชื่อว่าพี่คิมบอกง่ายๆพี่คิมเนี่ย ใครตอบว่าอายุ14ผิดนะ17ใช่17โคตรแก่17
ทรงนี้พี่คิมน่าจะขับรถกระบะยศเก่งได้แล้วแหละทรงนี้อ่ะ ใช่ปะ
ไม่ครับ ขับไม่เป็น
<laughs> แล้วรถมอเตอร์ไซค์ยังขับไม่เป็นเหรอ
ไม่
ผมขับเป็นแล้วครีม มุทลายไม่ต้องถ่ายกัน
ไม่ครับเป็น ถ่ายอะไร ไม่ครูไม่อาจเด้อ
ให้อัดคลิปอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไร
มาคอนเทนต์ดีกว่ามาคอนเทนต์อะไรเดีย กูไม่เข้าใจอ่ะคอนเทนต์
เพราะว่าวันจันทร์ผมไม่มาเหรอ
ครีมจ๋า <laughs> ตูนใหญ่จัง
พูดแบบนี้ต้องตัดออกคำนี้
เชื่อตัดออกตัดออก
เดี๋ยวผมไปตัดเองในพูดกี้
มาผมว่าตั้งคอนเทนต์ใหม่ดีกว่ามาเอาใหม่ เอาอันนี้ลบก่อนลบก่อน
ลบอะไรไม่ใช่ลบมันอันนั้นแค่รูปเฉยๆไม่มันมีแค่เนี้ย ไม่ได้สร้างฉากอะไรเลย
ลบ ออกจากนี้ได้ไหมออกจากนี้ได้ไหมเราจะถ่ายรูปธรรมดา
ออก ทำไมออกกันอะไร
ข้างในนี้มาสองคนไปเลยแล้วไอ้นี้ทำไงอ่ะเนี่ย
ไม่มันอัดอยู่มันต้องหยุดการอัดก่อน
หยุดหน่อยจ้ะ
นี่คือหน้าปกของผมเอง <laughs> ตาตา ตาตาหลอด การพิมพ์ดูนะการพิมพ์ผมเปลี่ยนการพิมพ์เป็นแบบนี้ สักครู่หนึ่งการพิมพ์ เนี่ยการพิมพ์เปลี่ยนเป็นแบบนี้ ลิงเกียกกิกกิกกิกเกียก อะไรดี โอเคพอแล้วคุณโด บ๊ายบาย บ๊ายบาย